มเรีนยนกันต่อนหน้าที่ยี่สี่นะครับหนังสืออัพบิดห้าม .5 นะครับนะ <c oughs> ต่อไปครับแกรมมาอินยูสนะครับหลักวยากรณ์หลักวัยากรณ์จะเรียนเรื่องเทนนะครับหนาทั้งหมดเป็นพา t สเทนหมดเลยทั้งสี่เทนนะครับก็คือพา s t สซิมโพนะครับดังนั้นคุณครูก็เลยเขียนโครงสร้างให้เลยนะครับพา s t สซิมโพนั้นประธา,า,านบวกเวช่องสอง พัสคอนเนียสนะครับประธานบวกวอสเวอร์บวกเวอร์ไอนจีนะครับพัสเพอร์เฟกนะครับประธานบวกแฮตบวกเวอร์ช่องสามนะครับแล้วก็พัสเพอร์เฟกต์คอนเนียสนะครับก็คือประธานบวกแฮตบวกบีนบวกเวอร์ไอนจีนะครับถ้าเรียนจำโครงสร้างทั้งสี่เทนนี้ไม่ได้จะเรียนเรื่องเทนไม่รู้เรื่องนะครับหนาที่คุณครูเน้นนะครับต้องจำโครงสร้างของเทนให้ได้ดังนั้นข้อที่หนึ่งเขบอกว่า read the text นะครับให้อ่านเนื้อความนะครับบทความ and say แล้วก็ให้บอกนะครับ what ว่าเทนอีชวอร์ In bold is ว่าคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนั้นเป็นเทนอะไรนะครับดูแกต์เะแกมมานะครับให้ดูหลักวยากรณ์ r e f e r section นะครับที่อ้างถึงนะครับในแต่ละฝ่ายในแต่ละตัวเลือกนะครับนะว่าเป็นเทนอะไร and say how each ten is used แล้วให้บอกด้วยว่าในแต่ละเทนนั้นใช้เพราะอะไรผรอธิบายเสริมเพิ่มเติมนะครับนะ past simple ten ใช้ในเหตุการณ์ที่กระทําในอดีตและจบลงแล้วนะครับ past c o n t i n น o u s tense นะครับใช้เหตุการณที่กําลังกระทําอยู่ในอดีตนะครับนะ p a s t Per f e c t tense นะครับใช้ต้องหมายถการที่กระทําในอดีตแล้วก็ได้จบลงไปแล้วด้วยนะครับและก็กระทาถอดต่อเนื่องนะครับนะคือกระทํานะครับต่อเนื่องอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็จบลงไปแล้วด้วยอธิบายยากเหมือนกันนะครับนะต้องเจอประโยคจริงๆส่วน p a s t Perfect c o n t i n น o u s นะครับได้กําลังกระทําต่อเนื่องในอดีตนะครับนะกาลังกระทําอยู่ต่อเนื่องในอดีต บายันๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคครับผมมาดูในเนื้อเรื่องกันนะครับนั่นก็คือเป็นบทความนะครับนะตัวทึบนี่เป็นเทนอะไรนะครับต้องตอบด้วยนะครับนะนักเรียนนั่นก็คือ i t w o s time for holiday มันเป็นช่วงเวลาเที่ยวนะครับวันหยุด holiday และยาวข้อที่หนึ่งนะครับ i นะครับนี่คือประธาน i นะครับ I had been working hard for months and had decided to spend two weeks in five-star hotel in the Bahamas จบประโยคแรกนะครับความหมายก็คือว่าฉันได้ทำงานนะครับอย่างหนักนะครับขยันขันแข็งมาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับนะและแล้วก็ตัดสินใจไปเที่ยววันหยุดนะครับที่โรงแรม5ดาวนะครับในเมืองมาฮามัสเป็นเวลา b a h บาฮามัสนะครับเป็นเวลา2อาทิตย์ ดังนั้นตัวเทือบนะครับ had been working นะครับเป็น Pa Perfect c เฟกต n t อนยัลสแตนนะครับคือเหตุการณ์ที่กำลังกระทำในอดีตแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับแล้วก็ had design นนะครับเป็น p าร t Perfect นะครับนะโอเคนะครับต่อไปไประโยคที่สอง I had booked really early so I was able to get a great deal ฉนันนะครับนะได้จองนะที่พักแห่งนี้นะครับนะ ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับนะดังนั้นฉันสามารถที่จะอ่าอ่าทุกเก็ดเดียวนะครับฉันสามารถที่จะอ่า uh, มีเวลานะครับนะที่จะไปพักที่นั่น Maybe I would be mixing with the rich and famous ไม่แน่นะครับนะฉันอาจจะอ่า uh, เลือกนะครับนะห้องที่มันดูแล้วล้ําค่าหรือห้องที่มีราคานะครับแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับนะจะอาจจะมิกซ์คือจนอาจจะรวมนะครับนะเพราะมีเวลานะครับแล้วก็เก็บเงินไว้นานแล้วนะครับดังนั้น s s soon as นในขณะในนทีที่นะครับ I a p p r o a c h the reception desk and a n n o u n c e my name นี่พูดถึงตอนนี้ไปแล้วนะครับนะ ไปถึงสถานที่โรงแรมห้าดาวที่ได้จองไว้แล้วนะครับ Approach ฉ,ฉันก็เข้าไปเลยนะครับที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ r e t i d n d e s and announce my name แล้วก็ไปแจ้งชื่อนะครับนะว่าฉันจะเข้ามาพัก There was a f u r r y of activity นะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับคึกคักอย่างยิ่งเลยนะครับหนาะที่นั่น f r l y คึกคักนะครับนะ Before I knew that ก่อนที่ฉันจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ uh, What was happening ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะครับตรงนี้เป็น past continuous นะครับนะ The manager has ordered a porter to grab my bags and show me the penthouse s u i t ผู้จัดการของโรงแรมนะครับผมได้สั่งให้พนักงานยกกระเป๋านะครับพ o r เจอรก็มาหิ้วกระเป๋าให้กับฉันนะครับแล้วก็สแสดงให้ฉันหรือว่าบอกฉันนะครับว่าห้องพักของฉันนั้นอยู่อ่าชั้นเพนท์เฮาส์สุดนะครับนะอยู่ห้องเพนท์เฮาส์สุดเป็นห้องพิเศษเลยนะครับนะโรงแรมห้าดาว A large basket of fruit and goodies was sitting on a t a b l e นะครับเมื่อฉันเข้าไปที่ห้องเพนท์เฮาส์สุดแล้วนะครับนะ ก็เจอนะครับตะกร้าผลไม้ใหญ่โตนะครับพร้อมกับสิ่งสารพัดนะครับนะบนในตะกร้านั้นคุดดี้ในนี่ก็คือสารพัดสิ่งนะครับนะโวซิตี้ออนเทเบิลไดู้กได้ถูกจัดวางไว้เรียบร้อยแล้วบนโต๊ะนะครับ and an invitation to show the manager of the hotel for a complimentary dinner was lying lying on a silver p l a t a silver platters นะ และก็เป็นบัตรเชิญนะครับนะของผู้จัดการนะครับของโรงแรมนะครับนะได้เชิญฉันนะครับไปร่วมรับประทานอาหารเย็นนะครับนะที่น่ายินดีน่าชื่นชมนะครับ complimentary นะครับ wordling all silver plate platter นะครับซึ่งได้วางไว้แล้วนะครับนะในจานทองจานสีเงินนะครับนะบัตรเชิญนั้นได้วางไว้ในถาดสีเงินนะครับ คือเป็น VIP สุดๆว่าอย่างนั้นนะครับนะ I had never stay in such a luxury hotel before นะครับฉันไม่เคยมาพาักโรงแรมที่หรูหราอะไรสักขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับนะวิลิสมาราเหลือเกินนะครับเพราะว่าฉันจองโรงแรม5ดาวมานะครับนะ And I thought t h o u g h to t myself แล้วก็ฉันนึกในใจนะครับนะว่า how kind and how full of staff are ทำไมพนักงานที่นี่ช่างใจดีบริการดีเหลือเกินนะครับนะบริการฉันดีมากๆเลย เกฟจะพูดชื่ออับดิคทินะครับฉันก็เลยให้ทิปแก่พนักงานยกกระเป๋านะครับไปจํานวนเยอะเลยนะครับบิ๊กทิปนี่นะครับให้ไปสัก100ดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับแล้วแต่นะครับว่ารวยขนาดไหนจะรวยเยอะก็ให้ไปสักพันดอลลาร์อะไรก็ว่าไปที่คุณครูเสริมก็ไปนะครับเกฟก็เป็นพา s ์ซมเิลนะครับนากียาช่องสอง unpack my bags หลังจากนั้นฉันก็แกะกระเป๋านะครับเพราะว่า unpack เนี่ยแปลว่า จัดกระเป๋านะครับอันแพ็กไม่ได้แปลว่าไม่จัดกระเป๋านะครับแต่แปลว่าแกะกระเป๋านะครับเผื่อกระเป๋าเดินทางเปิดกระเป๋าเดินทางนะครับนะ Ahead d to the bedroom แล้วก็เดินตรงไปยังห้องอาบน้ํานะครับพัวลองนะครับฉันไปอาบน้ําอยู่เป็นเวลานานนะครับ Hot shower นะครับนะไปอาบน้ําบุ่นเรียบร้อย Imagine my shock when ดีนี้นะครับนะเป็นจุดก่อนจะจบเรื่องนะครับนักเรียนลองฟังให้ดีนะครับนะ พลิกล็อกนะครับหนะานิยายเรื่องนี้หรือว่าบทความเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าให้จนินตนาการดูนะครับหนาะคุณจะเกิดอาการช็อกหรือไม่นะครับเมื่อพิม n u นิซับเจอร r เจอร์ชู my b เบ r ดรูเมื่อฉันไปอาบน้ํานะครับแล้วก็กลับมายัางห้องนอนนะครับนาะ the p o r t e l returns and ask me n o r v o u s l y to pack my bags and leave the room นะครับพนักงาน ยกกระเป๋านะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาหาฉันนะครับแล้วก็อ่าบอกฉันนะครับอย่าง n e r v o u s l y ก็คืออย่างเคร่งเครียดนะครับนะว่าให้ฉันช่วยเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกจากห้องนี้ด่วนเลยฟัด <c oughs> งโด้ดีนะครับนะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็หมายความว่าเออ quick call to the manager clear up the home my s e r นะครับแล้วก็ รีบโทรนะครับนาะไปหาท่านผู้จัดการเลยนะครับเพื่อจะเคลือเพื่อที่จะเคลียร์แหมลิ้นพันกันเลยเรื่องอันลี้ลับนี้นะครับนะเคลียร์เรื่องลี้ับนี้อย่างไรนะครับนั่นก็คือ It seems that I had the same name as a f a m ม u s writer and นด์ m a เนจเจอ me n for her นั่นก็คือนะครับนาะเขาได้จัดให้ฉันมาพักในห้องนี้เพราะฉันนั้นดันชื่อนามสกุลไปตรงกับนักเขียนที่มีชื่อท่านหนึ่งนะครับที่บุกห้องนี้เอาไว้นะครับ เขาเห็นฉันมาก็เชิญฉันมาพักเลยที่ความจริงแล้วผิดตัวนะครับนะ They were very apologetic apologetic ap นะครับท่านผู้จัดก,การและก็พนักงานยกกระเป๋าก็เลยขอโทษฉันนะครับนะ But i wasn t wasn't long before I was in the regular room I had actually booked แล้วหลังอย่างนั้นก็ไม่นานนะครับนะฉันก็ไปอยู่ห้องที่ฉันได้จองเอาไว้นะครับอย่างเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไร โอเคไหมครับนี่เนื้อเรื่องเล่าเรื่องนี้น่าแปลนะครับนะเพราะว่ามันจบหักมุมดีก็เป็นการพูดเรื่องเทนทั้งสี่เทนนะครับนะที่เป็น past ดังนั้นเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับพูด the verbs in bracket นะครับให้นำคำศัพท์ h, คำกริยานะครับที่อยู่ในวงเล็บนี้ into the correct past tense ให้ทำเป็น past tense ที่ถูกต้องนะครับก็คือทั้ง4 tense นั่นเองนะครับนะ past simple past continuous past perfect และ past perfect ก่อนนะครับโดยเป็นบทสนทนาสั้นๆนะครับนะมาดูกันเลยนะครับข้อหนึ่ง A สนทนากับ B นะครับ A บอกว่า How was your holiday in Spain การไปเที่ยวโฮลิ d เดย์ในประเทศสเปนของเธอนะ้เป็นอย่างไรบ้างน,นะครับ B บอกว่า Great thanks ดีมากๆเลยขอบคุณค่ะขอบคุณครับ I h f d n t a s t i c t i m e นะครับจาก have นะครับเปลี่ยนเป็นแท้นะครับเพราะขอไว้เล่าเป็น past tense นะครับนะฉันมีช่วงเวลาที่ช่างวิเศษมากๆเลยมาดูข้อสอกันนะครับนะเขาให้คำว่า you แล้วก็ดูมานั่นก็คือแปลว่าคุณได้ทำอะไรนะครับนะเมื่อโทรศัพท์ดังขึ้นอันนี้คนละเรื่องกันแล้วนะครับกับข้อแรกนะครับนะแล้วอันนี้เป็นคนละความหมายกันคือในขณะที่ โทรศัพท์ดังขึ้นนั้นคุณทําอะไรดังนั้นประโยคนี้นะครับดักเรียนก่อนที่จะตอบเทนอะไรนั้นนะครับใา้นักเรียนจําเหตุการณ์ที่คุณครูได้อธิบายไปในก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่กําลังกระทําอยู่ในอดีตนั่นให้ใช้ past continuous และเหตุการณ์ที่แทรกเข้ามาภายหลังให้ใช้ past simple ท้าเรียนจำนะครับใจความตรงนี้ได้ก็จะตอบถูกนั่นก็คือตรงนี้ให้ทําเป็น past continuous นะครับ และตรงนี้นะครับให้ตอบ p a s t s i m p l e ดังนั้นตรงนี้ตอบอะไรครับ p a s s Continuous uh, uh, test ก็คือ uh, What นะครับ Were you doing นะครับนะตรงนี้ตอบ Were you doing นะครับ What were you doing นะครับแปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ When เมื่อ the phone rang นะครับ R A N G คุอธิบายเร็วๆเลยนะครับ ผ่านตรงข้อ A อาตรงเเป็นผู้พูดนะครับพอ B เป็นผู้พูดนะครับนะเพราะเขาถามว่าคุณกําลังทําอะไรนะครับในขณะที่โทรศัพท์ดังอยู่ก็ตอบเป็นเท่นเดียวกันนะครับก็คือตอบ past continuous นะครับ I was washing นะครับ my hair คือฉันกําลังสระผมอยู่นะครับนะเพราะว่าอาบน้ําอยู่ด้วยนะครับนะบกำลังสระผมอยู่ and I นะครับไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะครับก็ต้องตอบเป็น pass s ซ m มเพธรรมดานะครับนะก็ตอบเป็น I นะครับ did not นะครับนะหรือ I didn't hear it นะครับตรงนี้ให้ตอบ I didn't hear it นะครับนะตรงนี้ตอบว่า I was watching นะครับนะ I was c h e U.S. w a t c h แล้วก็ watching w a t c h ตัวนี้เติม i n g เข้าไปนะครับ watching ต่อไปก็สามเอนะครับโทนี่กำลังเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับนะเมื่อเขาพบเก e a ดีย a ์ออน t ริ p ทูปารีสนะครับไปพบนะครับหนวันอเดทที่น่าสนใจนะครับที่จะเดินทางไปประเทศอาที่ไปยังกรุงปารีสนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆกับข้อ,อข้อ2นะครับก็คือเหตุการณ์ที่กำลังกระทําอยู่ในอดีตและอยู่ มีเหตุการณ์หนึ่งแทรกเข้ามานะครับหลังโทนี่ตรงนี้ให้ตาให้ทำเป็น p a s s c o n t r u o u s นะครับก็คือโทนี่เวอร์เซอร์ฟิงนะครับนะกำลังอ่าท่องอินเทอร์เน็ตอยู่ทันใดนั้นเองนะครับเขาก็ไปเจอนะครับก็เป็น p a s t simple นะครับจากไฟล์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นฟาวนะครับ f o u n d นะครับ f o u n d ไปเจอกับทริปที่น่าสนใจไปเมืองปารีสน,นะครับ บีก็เลยบอกว่า I know ฉันทราบแล้วนะครับบ u t บายด e ยถาแต่ในขณนะนั้นเองนั่นเองนะครับที he ในที่นี้ก็คือโทนี่นะครับก็ให้เล่าเป็น p a s t Simple ธรรมดานะครับจากเทลก็เป็นโทนะครับ TOLD นะครับ he told m มี about it ก็มาเล่าเรื่องนั้นให้ฉันฟังดังนั้นนะครับฉันก็เลย b o o k h o o l d a y นะครับอ๋อแต่ฉันเองนั้นได้ไป Book Holiday ไว้ ที่เมืองเบอร์ลินแล้วนะครับไม่สามารถไปปารีสได้ตรงนี้ได้บุ๊กว่าเรียบร้อยแล้วในอดีตนะครับผมก็ให้ใช้เป็น past perfect นะครับเป็น past perfect นะครับประธานบวกแฮ d บวกว่าช่อง3แต่บังเอิญมี already มาด้วยนะครับ already นะครับเป็น adverb ที่วางไว้หน้าคำกริยาแท้ดังนั้นตรงนี้ก็ต้อง I had นะครับ already book book ติมีดนะครับนะเพราะหลังแฮตตามด้วยกริยาช่อง3 ตรงนี้ให้ตอบว่าแฮดได้ดีๆดีนะครับนะแฮดแล้วก็ออ e a d y ตัวนี้นะครับแล้วก็ Book เติรมีดีม y o ุล y to b e บ i รเพราะฉันได้จองตั๋วไปยังเมืองเบอร์ลินเรียบร้อยแล้วนะครับไปข้อที่4ต่อนะครับผม How นะครับคุณพลาดไฟการบินใช่หรือไม่นะครับนะนะครับ คุณพลาดสายการบินอย่างไรนะครับแนตะ่ไม่ใช่ใช่หรือไม่คุณพลาดสายการบินนี่หมายถึงถามเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับก็เป็น past simple ธรรมดานะครับนะ past simple ธรรมดานะครับนะ miss เป็นคำกริยานะครับเมื่อทําเป็นประโยคปฏิเสธนะครับผมก็ต้องใช้เป็นเมื่อเป็นประโยคคําถามนะครับตัวตีนะครับก็ใช้เอา verb to do มาช่วยนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็น how did you miss นะครับนะ did did นะครับ you miss miss ธรรมดานะครับเพราะหลังนี้ตามด้วยกริยาช่วงหนึ่งที่เป็นธรรมดานะครับ b e f o r มนะครับนะ how did you miss your flight คุณพลาดเที่ยวบินของคุณได้อย่างไรนะครับแปลว่าอย่างนั้น B ก็เลยบอกว่า we จดุจดจๆชอ p ก็คือเรากำลังซื้อสินค้าอยู่ i n d u t i d u f r e e shop นะครับใน ร้านปลอดภาษีนะครับ and we ยิน h e ียนะครับแล้ว we เราก็ไม่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์โฆษณาเรียกนะครับนะเรียกให้ไปขึ้นสายการบินดังนั้นตรงนี้ก็คล้ายกับข้อสองอีกเหมือนกันนะครับคือเราพลาดสายการบินเพราะว่าเรากำลังช้อปปิ้งนะครับกำลังช้อปปิ้งใช้เป็น past c o n i ตรงนี้ก็เป็น we are นะครับอ๋อ we were ตัวทีครับนะต้องใช้เป็นอดีต we were shopping นะครับตอบว่า we were shopping เพราะว่าเรานั้นกําลัง shopping อยู่ที่ร้านดิวตี้ฟรีนะครับ and we ตรงนี้ให้ตอบเป็นธรรมดานะครับ past simple นะครับเป็นประโยคไิเศษนะครับมีคำกริยาอยู่ก็เอา did มาช่วยเป็น we did not นะครับหรือ we didn't นะครับ h e a r นะครับเราไม่ได้ยินนะครับหลัง did นะครับหลัง t h a ก็ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งธรรมดานะครับ here ธรรมดาครับตรงนี้ตอบว่า We didn นะครับ We didn here โอเคไปข้อห้าต่อครับข้อห้านะครับคุณพักอยู่ในโรงแรมในระหว่างที่คุณไปเที่ยวในวันหยุดใช่หรือไม่นะครับนาะตรงนี้ก็ถามธรรมดาเป็น past simple tense past simple tense นะครับถามเป็นอดีตนะครับก็ต้องเอาว e r b to d มาช่วยอีกเช่นเคยนะครับตรงนี้เป็น did นะครับ And Did you stay in hotel during your holiday นะครับ ตรงนี้ให้เติมว่า did you stay นะครับ did you s a y นะครับเมื่อถามด้วย past simple tense ก็ตอบ past simple tense นะครับนาะก็คือ no นะครับนะเราไม่ได้พักอยู่ที่โรงแรม we rent แปลว่าเช่านะครับก็เปลี่ยนเป็นช่องสอง rent เป็นช่องสองก็เติม ed นะครับ rent ed นะครับ we rent an apartment for two weeks เราไม่ได้พักอยู่ที่โรงแรมนะครับเราไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เป็นเวลาสองอาทิตย์นะครับมาเข้าออกครับผม Why was Steve so angry? ทำไมสตีฟนั้นหัวเสียหรือว่าโกรธเป็นอย่างมากเลยมี B. ก็เลยตอบว่า I guess it was ฉชั้นเดาว่านะครับที่เขาหัวเสียบีโคสก็เพราะว่าเขาคอยอาสายการบินอยู่สามชั่วโมงแล้วนะครับนะถึงเขาจะประกาศเรียกนะครับ ตรงนี้นะครับเขาได้คอยอยู่แล้วในอดีตนะครับและก็เป็นการกําลังคอยอยู่ด้วยนะครับนะกำลังคอยอยู่ดังนั้นตรงนี้ให้ตอบเป็น past perfect con นะครับนะ past perfect con ก็คือจาก he ก็เป็น he จากเวทเฉยๆนะครับก็เป็นแท้ได้ดีๆนะครับนะแท้แล้วก็บีนนะครับบีนส่วนเวทครับก็ต้องเป็น w e t t i n g นะครับนะถ้าเราจําโครงสร้างของ t e n ได้ก็ทําถูกนะครับตอบตรงนี้นะครับนะ He h a ดได้ดีนะครับแฮ b e ีนนะครับบ e n แล้วก็ b นี n นนะครับ e e n แล้วก็เ ching เขาได้คออยู่เป็นเวลาสามชั่วโมงแล้วนะครับก่อนนี้จะได้ยินประกาศไปข้อที่เจ็ดต่อนะครับเจนล o กเอ็ o ซนะครับเจนรู้สึกดูเพลียๆนะครับเวนิโซเมื่อฉันไปพบหล่อนนะครับตรงนี้ก็รู้สึกเพลียๆธรรมดานะครับเป็น p a s t s i m p l l นะครับนะลุกก็เติมีดีเท่านั้นเองนะครับ B นะครับก็เลยตอบว่านะครับเขาไม่ได้นอนนะครับหล่อนไม่ได้นอนเลยนะครับหล่อนไม่ได้นอนเลยในที่นี้นะครับนะให้ใช้เป็น past perfect นะครับ past perfect นะครับก็คือ h a d บวก not แล้วก็ sleep นะครับตรงนี้ก็เป็น h a d not นะครับ h a d นะครับ h a d not หรือ h a d ยื่นก็ได้นะครับนะ sleep ก็ต้องเปลี่ยนเป็น sleep นะครับ s l e p t นะครับนะ รอบหลังแอดนั้นตามด้วยยาช่องสามเท่านั้นไปข้อบีข้อสุดท้ายนะครับนะชี e นะครับเขาคอยอ,อยู่ตลอดทั้งคืนก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับตรงนี้เลยเขาคอยอ,อยู่ตั้งนานนะครับก็ใช้เป็นพาร์ตเพอร์เฟคคอนนะครับตรงนี้ก็เป็นชี้แ a ดนะครับเอเดี e ชี้แอดบีนเวดดิ้งนะครับเขาคอยอ,อยู่ตลอดทั้งคืนเลยนะครับลองโฟร์แฟมิลี่ทูอาร์ไรคอยใครครับ คอยบุคคลในครอบครัวของหล่อนนะครับนะที่จะมาถึงชมนะครับคุณครูอธิบายให้สั้นกระชับได้ใจความนะครับนะว่าเป็นเท่นอะไรและเขียนอะไรลงไปตรงนี้นักเรียนคงจะทำถูกนะครับต่อไปไปข้อที่3ครับ make as many s e n t e n c e as you can นะครับให้แต่งประโยคให้มากเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็จับคู่ด้วยนะครับนั่นก็คือ prevent and a r r o r นะครับขับรถนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงคู่ับข้อดีก็คือ get นะครับ flat tire ยางเรือรถยางแบนนะครับให้ไปแต่งประโยคดังนั้นนะครับข้อที่1นึ่เขาก็เลยแต่งประโยคว่า I have been r i v e n for an hour when I got a flat tire ในขณะที่ฉันกำลังขับรถอยู่นั้นนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงในขณะนั้นนั่นเองนะครับรถก็ยางแบนนะครับคู่กับพ้อดีดังนั้นพอมาข้อที่2นะครับผมข้อที่2นี้นะครับเขาให้คาว่าบายซื้อนะครับซีวิเนีย ของที่ระลึกซื้อของที่ระลึกนะครับให้ไปคู่กับข้อซีกัขบข้อดีได้นะครับซื้อแล้วทําอะไรหายครับพาสปอร์ตหายซื้อให้ใครบางคนนะครับแล้วใครบางคนมาขโมยกระเป๋าสตางค์เอาเหตุการณ์เหล่านี้นะครับมาแต่งประโยคได้ว่า I was buying souvenir นะครับในขณะที่ฉันกําลังซื้อของที่ระลึกอยู่นั้นในขณะนั้นัเองนะครับสัม so วันโซไมเพ r ร์สวบางคนก็มาขโมยนะครับคนในคนหนึ่ง โจรคนหนึ่งก็มาขโมยกระเป๋าสตางค์ของฉัน I lost my passport แล้วก็ขโมยาพาสปอร์ตของฉันด้วยหรือว่าฉันทำพาสปอร์ตหายอะไรประมาณนั้นนะครับข้อสามนะครับขอให้คำว่าเวทนะครับคำว่าคอยอ l อมอร n นิ่ตลอดทั้งตอนเช้าก็จะไปคู่กับข้อ B ก็ได้นะครับ Furry นะครับแล้วก็มีคำว่า All right ก็มาแต่งเป็นประโยคนะครับว่า I had been waiting all morning นะครับฉันคอยอยู่ตลอดทั้งเช้าเลยนะครับเมื่อ The ferry a r r i v e นะครับกว่าที่เรือเฟอร์เอฟอร์รี่จะมานะครับต้องแปลว่าอย่างนั้นแล้วก็ที่สี่นะครับนะก็มีคําว่า lion นะครับคือนอนลงนะครับนะที่ชายหาดก็จะไปคู่ก็อเอก็อีก็ได้นะครับก็แต่งประโยคว่า I was lying on the beach นะครับในขณะที่ฉันกําลังนอนเล่นอยู่ที่ชายหาดนั้น When it starts raining ฝนก็เริ่มตกลงมานะครับหรือ someone s t o my purse หรือมีบางคนมาขโมยกระเป๋าของฉันไปนะครับวข้อที่5มีคำว่า sleep นะครับนอน in tent นะครับนอนอยู่ในเต็นท์ก็จะไปคู่ก็เอก็อีได้นะครับก็แต่งประโยคว่า I was sleeping in my tent ในขณะที่ฉันกำลังคอยนอนหลับอยู่ในเต็นท์นั้นนะครับ When it starts raining ฝนก็เริ่มตกหรือว่า someone s t o my purse หรือบางคนนั้นมาขโมยกระเป๋าสตางค์ฉันไปประมาณนี้นะครับและที่คุณครูทําเป็นสีต่างๆนี่คือต้องการที่จะบอกว่านะครับ past continuous หรือว่า past perfect con นะครับนะกำลังกระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ในอดีตแล้วก็มีเหตุการณ์อื่นเข้ามาแทรกนะครับเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกเนี่ยเป็น past simple หมดเลยนะครับนะคือสีส,สีอ่าสีน้ําตาลเข้มนะครับส่วนสีเขียวนะครับเป็น past continuous หรือเป็น past perfect con นะครับ โอเคนะครับนะทั้งเรียนศึกษาไปเรื่อยก็จะเข้าใจดีนะครับนะเรื่องการใช้แทนเาอเซ็นทั้ง4นี้นะครับต่อไปข้อที่4ก็ว่า use the time adverbs นะครับให้ใช้คำขยายกริยาที่บ่งบอกเวลานะครับนะ to make s e n t e n c e เพื่อที่จะแต่งประโยค about yourself เกี่ยวกับตัวนักเรียนเองนะครับมีคำเหล่านี้ดังนั้นคำเหล่านี้ก็จะเป็นตัวสีแดงๆมาแต่งประโยคให้นะครับเช่นประโยคว่า by the time I got home my mother had left ในขณะที่ฉันกลับไปถึงบ้านนะครับคุณแม่ก็ได้ออกจากบ้านไปแล้วนะครับนะไม่เจอคุณแม่ตรงนี้นะครับก็ใช้เป็น pass simple ด้วยกันนะครับนะไ g o ค home แล้วก็ My มาเตอร์แฮ็บทัทีแล้ว my mother h a ์ left นี่ใช้เป็น p a s t perfect นะครับเพราะคุณแม่ได้ออกไปก่อนนะครับขออภัยครับ ตอนนี้ถ้าต้องการอธิบายเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับ t e n นะครับนะก็คือระหว่าง past perfect กับ past simple นะครับ past perfect กคือเหตุการณ์ไหนที่เกิดก่อนนะครับห้ใช้ past perfect เหตุการณ์ที่เกิดหลังให้ใช้ past simple นะครับคือคุณแม่ได้ออกจากบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับให้ใช้ past perfect แล้วฉันไปถึงบ้านทีหลังนะครับนะก็ใช้ past simple ข้อที่2ครับ I bought a new sweater two weeks ago นะครับฉันได้ซื้อ เสื้อนะครับกันหนาวตัวใหม่เมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนี่คือ time a s v e r b นะครับตัวสีแดงๆ I was washing the dishes while my brother was working in the garden นะครับในขณะที่ฉันกำลังล้างจานอยู่นั้นพี่ชายหรือน้องชายของฉันนั้นก็กำลังทำงานอยู่ในสวนข้อนี้นะครับเหตุการณ์ที่กำลังกระทํำร่อมกันในอดีตนะครับให้ใช้ past continuous เหมือนกันนะครับนะไปสังว่า t u u r n e d 6 6 last year นะครับฉัน อายุครบนะครับสิปีนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับนะ I was waiting for the bus for hours yesterday ฉันคอยรถบัสอยู่เมื่อเมื่อวานนะครับทษทีครับเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับ for hours นะครับตมเส I had been studying English f o r 10 years before I moved to England นะครับฉันได้เรียนนะครับภาษาอังกฤษอยู่เป็นเวลา10ปีนะครับก่อนที่ฉันจะได้ย้ายไปประเทศอังกฤษ I was studying all day yesterday นะครับเมื่อวานนี้ฉันกำลังเรียนทั้งวันเลยนะครับ I went to camp last summer นะครับเมื่อฤดูร้อนที่แล้วฉันไปตั้งแคมป์นะครับไปเข้าแคมป์ He hadn't finished his work yet when he got a call from his boss เขายังทำงานเขายังไม่เสร็จเลยนะครับในขณะนั้นเขาก็ได้รับตทรศัพท์จากเจ้านายนะครับ I had already finished my homework when my mom arrived เมื่อคุณแม่กลับมาถึงบ้านนะครับฉันก็ทําการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเหมือนข้อหนึ่งเลยนะครับนะ past perfect นะครับใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนแล้วก็ past simple นะครับใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง I had c o o home before it rains นี่ก็เหมือนกันนะครับนะฉันก็ไปถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ฝนจะตกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน past simple เหตุการณ์เกิดขึ้นหลัง past perfect เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อน past perfect นะครับเหตุการณ์ ขึ้นหลังพารซิมโบนะครับขอไปนะครับบางทีพูดไป,ไปบ้างนิดหน่อยๆถ้านักเรียนเข้าใจดีนะครับนะก็จะฟังที่คุณครู <c oughs> ขอไปครับนักเรียนมีพื้นฐานนะครับนะจำโครงสร้างของเทนได้แล้วก็เข้าใจหลักการใช้ของพาสทตั้งสี่เทนนะครับนะก็จะเข้าใจได้ง่ายนะครับหรือถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ค่อยคล่องนะครับก็ สามารถที่จะหยุดคลิปย้อนหลังฟังหลายๆรอบนะครับนะแล้วก็จะเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับโอเคครับจบหน้าที่24ไปต่อหน้าที่ย5้าต่อฟังดูแล้วเข้าชมช่วยระดมแชร์ต็อขอขอบคุณด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ทันก็การุณช่วยอุดช่วยนุนให้ช่องกระผมครูอภิีันต้องขอขอบคุณ